สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Odoroki Channel กับรายการสอยมารีวิวค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ เจอกล่องหน้าตาแบบนี้ เราก็ยังอยู่กับการแกะกล่องลุ้นฟิกเกอร์จากญี่ปุ่นกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งกล่องวันนี้ใหญ่มากเลยนะคะทุกคน ราคาของกล่องนี้นะคะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปแกะกันเลยดีกว่าไหม ไปเลยค่ะ และก่อนที่เราจะไปแกะกล่องกันนะคะ รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกล่องนี้นะคะ มีธีมด้วยนะคะทุกคน ธีมของกล่องนี้ก็คือ ฟิกเกอร์สีฟ้านั่นเอง เอ๊ะ ธีมฟิกเกอร์สีฟ้าคืออะไร เรามาแกะดูกันดีกว่าค่ะทุกคน สิ่งที่เราได้มาก็คือ หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นจ้า และกล่องแรกก็คือ เป็นคุณกินนั่นเองนะคะ เป็นงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะคะ figure ตัวแรกก็ผ่านไปแล้วนะคะ พอจะเดาออกกันไหมคะว่าธีมสีฟ้าคืออะไร เอ๊ะ แต่คุณกินผมสีเงินหรือเปล่านะ หรือว่ามันจะยังไม่ค่อยชัด งั้นเรามาลองดูกล่องที่สองกันดีกว่านะคะ ธีมสีฟ้าคืออะไรนะ และกล่องที่สองก็คือ ก็น่าจะฟ้าชัดเจนอยู่เนาะ เป็นงาน อี เอ็กซ์ คิว Figure นะคะ น้องอาซุนะจาก เอส เอ โอ Sword Art Online นั่นเองนะคะ ผ่านไปแล้วสองกล่องนะคะ ก็คงจะพอเดากันได้แล้วใช่ไหมคะว่าธีมสีฟ้าคืออะไร งั้นเราไปต่อกล่องที่สามกันเลยค่ะ ก็ธีมสีฟ้าไง
โอเค
อันนี้เป็นงานของฟูริวนะคะ ดาบ Dark Repulsor ของคิริโตะจาก เอส เอ โอ อีกแล้วค่ะ Sword Art Online โอ้ยน่ารัก <laughs> รวมๆก็น่ารักดีนะทุกคน แต่ว่ามันฟ้าไหมเนี่ย อาตีไปว่าฟ้าแล้วกันเนาะ <laughs> กล่องถัดไปค่ะทุกคน กล่องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ น้องเลมนั่นเองนะคะ ถ้าธีมสีฟ้าก็ต้องมีน้องเลมเนาะ เอ๊ะ น้องเลม packing หนูเป็นอย่างนี้เหรอลูก อันนี้เป็นแพ็คของน้องจริงๆเหรอ เออ แต่จริงนะ เป็นแพ็คจริงของน้องแหละ น้องเอมิเลียจากรีซีโร่นะคะ ใส่ชุดของน้องอควาจากโคโนซุบะ เป็นงานแลกชุดกันนั่นเองนะจ๊ะ มาแกะดูกันเลย ยังไม่หมดค่ะทุกคน ต่อไปเป็นชิ้นเล็กๆบ้างนะ ชิ้นแรกได้แก่ เป็นงานกาชาปองนะคะ น้องยังอยู่ในแพ็คนะคะ ยังไม่ได้แกะออกมา แกะเลย ชิ้นต่อไป แฟรงกี้ แฟรงกี้เนี่ย เป็นมือสองที่แท้ทรูอีกแล้วนะคะ มาในถุงซิปล็อกเลยจ้า น้องเป็นรุ่นหัวเด้งดึงนะคะ โอ้ยน่ารัก เอ็นดู ตัวต่อไป ได้แก่ โอ้ น้องริมูรุค่ะ อันนี้น้องก็ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวเราแกะดูกันเลย น่ารัก ยังไม่หมดทุกคนไปต่อ น้องเรมมาอีกแล้วจ้า อันนี้เป็นมือสองหรือเปล่านะ ใส่ถุงซิปล็อกมาด้วย ขอแกะดูก่อนนะคะ น้องยังไม่ได้แกะออกจากถุงพลาสติกนะ งั้นเราก็แกะเลยแล้วกัน อืม เอ็นดู น้องง่วง น่าง่วงมากเลยลูก ไปต่อค่ะ นี่แหละคุณกินที่ผมสีฟ้าที่แท้ทรู มองไม่เห็นใช่ไหม แกะดูข้างในให้ คุณกินขยับหัวได้ด้วยนะคะ ก็อาจจะโพสท่าถ่ายรูปได้สวยขึ้นเนาะ
นี่คือคุณกินและข้าวหน้ากินโทกิครอบจักรวาลของเขา
ตัวต่อไปค่ะ เอ๊ะ ใครน่ะ กินโทกิอีกแล้วเหรอ
ติ่งคุณกินแหละดูออก
ยังอยู่ในแพ็คนะคะ โอ้ยน่ารัก ยังไม่หมด ไปต่อ ทำไมหน้าตาคุ้นๆ
เอ๊ะ สั่งมาผิดเหรอ คุณกินกับข้าวหน้ากินโทกิครอบจักรวาลเนี่ย มีแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วนี่ใครอ่ะ แกะดูแป๊บนะ
อ๋อนึกออกแล้ว เขาคือ คุณกินที่คอสเพย์เป็นหยำฉานั่นเอง เป็นตัว secret ของเซตนี้นะคะ น่ารัก แกะดูก่อน และแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็จะต้องใส่หัวได้ดุกดิกดุกดิกนะ อุ๊ยเอ็นดู น่ารัก
มุมนี้ก็หล่อ
โอเค
มุมนี้ก็หล่อ
ไปต่อจ้า คุณกินอีกแล้วเหรอ
ไหนดูสิ
เหมือนจะหมดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีแอบซ่อนอยู่ชิ้นสุดท้ายและเป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุด
เป็นหัวหน้าแก๊งธีมสีฟ้าของกล่องนี้นั่นคือ
ทัน โอ้ย ใหญ่เกินไปเข้ากล้องไม่ได้ อ่ะ เต็มจอเลยละกัน หมอนอิงน้องเรมนะคะ ความกว้างประมาณสักห้าสิบเซนนะที่เขาลงเอาไว้ ก็ถือว่าใหญ่มาก เป็นงานของเซกา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการแกะกล่องลุ้นในธีมสีฟ้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรเหมือนกันนะ แต่ตอนที่กดเลือกของมันก็สนุกดีอะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy ไปกับการแกะกล่องลุ้นในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ค่ะ ยังไงอย่าลืมติดตาม อี พี ถัดๆไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายทุกคนค่ะ